ผู้บริหารเจ้าของเฮลิคอปเตอร์ไทยที่หายในพม่าเผย ทีมค้นหาทางอากาศจะขึ้นปฏิบัติการเพื่อค้นหาสัญญาณเตือนฉุกเฉิน กรณีฮอตกกระแทกพื้นในจุดที่เครื่องบินผ่าน แต่ล่าสุดการค้นหาเป็นไปด้วยความลำบาก เนื่องจากสภาพอากาศปิด ต้องใช้ทีมค้นหาภาคพื้นดินเข้าช่วย ตำรวจสภ.เมืองนครนายกเข้าตรวจลำธารคลองมะเดื่อหลังพบร่องรอยความเสียหาย กรณีรถออฟโรดกว่า 10 คันเข้ามาแข่งขัน ล่าสุดกลุ่มชาวบ้านที่ไม่เห็นด้วยโพสต์เฟซบุ๊กเริ่มรวมตัวหน้าศาลากลาง 10 นาฬิกาขณะที่กลุ่มออฟโรดยืนยันจัดกิจกรรมต่อ ตำรวจฮ่องกงยังคงยิงแก๊สน้ำตาสลายการชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตย การประท้วงลุกลามไปทั้งบนเกาะฮ่องกงและฝั่งเกาลูน โรงเรียนตลาดหุ้นและย่านธุรกิจปิดทำการ ผู้บริหารเกาะฮ่องกงวอนผู้ชุมนุมอย่าเชื่อข่าวลือว่ากองทัพจีนจะเข้าแทรกแซงและมีรายงานว่าแอปพลิเคชัน Instagram ในจีนถูกบล็อกแล้ว